บ เออผู้ใหญ่ยาจีบอบตยองจีบ เออเนมก็จีบดวนได้ตายเลยอย่างจีบว้าว จีบเป้นี่ แล้วตึงครูจีบกำนันจีบอบตจีบแล้วกูแกล้งมึงกี่คนเตียนฮะถ้าจีบแม่ไม้กูแกล้งกี่คนถ้ามึงไปจีบกับกันเหล่าปืนกี่บอกไอ้แกที่คอยจองให้ยิงมึง กูทำเลยที่ว่าปืนกี่บอก แต่ถ้าจีบเมียก็จีบเมียก็ระวังบอกเดียวแต่แต่บอกของผัวมันเลยตายตายเลย บอกเดียวกันจริงเลยโตแต่บอกเดียวจุกกัน บอกจิบบอกดิบกับบอกเดียวจุกกันหน่อยเลย หัวสิบบอกดิบอันนี้กูถือว่าป้าเป็นตึงลงทุนต้านก็ได้กำไรแล้ว มึงนี่แจ้งว่ามาโยนี้ไปรักอยู่กับเมียนู่นนุ่ย <laughs> ผมพ่วมติดร่าง พ่วมมันติดร่างไม่ใช่ไม่ลุด พ่วมมันติดร่างก็ว่ามันลุดลุดก็ไม่เตะกลัวไรกว่าบ้านไม่กลัวเพื่อว่านู่นนู่นติดกันดีหลักแบกไอ้ก็ถ้าเหลือน้องมาถึงกับแต่งกัน ขีปนาวุธจากเบลลาดิน จำไม่ได้ต้องอย่างผมได้ติดร่างไม่ปลื้มกูตัวติดร่างก็ไม่มีปัญหากว่าป้ากูจองยัง กูจองออกแล้วไปยังไงกู อันกูจองเออก็รู้จักเป้อันผู้คุมผู้ขับเรือจำ มึงข้าไม่กูไอ้กูจองกว้างไงดัง แต่อะไรข้าไปแล้วทำไมดีนะใหญ่ก็ยีกอกันใช่ เห็นดูกันแหละ ใช่กูจอง อีเสียเจอแล้วจากควักกันไป ร้อยนายว่ามันเก่งควักร่างเลย อยู่ตำรวจยุคนี้กว่าป้า รู้อยู่แล้วว่ายุคนี้เศรษฐกิจมันตกสะเก็ด เรียกว่าไปรักอยู่กับเมียนู่นนุ่ยครับไม่ต้องกลัว ให้นู่นนุ่ยติดร่างคดีหลักแม่ก้อยก็ติดเตะกว่าไร ว่าบ้า ติดคดีหลักแม่ก้อยครับทำใจหลักไอ้ไรอยู่ต่อ กันเปือนแก้เมียไม่เคยยอม เธอไอ้เธอรู้จะว่าปนันไม่มีปัญหาจริง กว่าบ้านนี่จีบเมียเปือนบ้าไปต้องเออปิดจีน ปิดจีนเออมึงต้องคิดจะกันที่นาก็แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ให้ได้มังไอ้โตหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสองห้ามลักทรัพย์สามที่อยู่อาศัยสี่ยารักษาโรคคนกันให้เปรตนู่นกัน ตามไรไม่รู้ไรพุทธ ยารักษาโรค สบายตายห้องมันขึ้นไปบนนั้นกับกูว่าซื้อ ว่ากล่าวกันกล่าวกันปลำจนกูโตกเหลืองลอยไปเจอใจเอวกูพอไปถึงปั๊บ ว่าไอ้เจ้ามาแล่ที่ใจเอวฉันนี่ฉันเต่าได้ เหยียกไม่มายืนเจ้ยกูมาแล่ที่ฉันเต่าได้เข็มขัดนี้ ยืนเจ้ยทีนี้กูเล่นกลางกูน้องเข็มขัดเส้นนี้เท่าไหร่ ก็ไม่เล่นกูช่วยมือหลากลุดเตี่ยมนี้ตกเสียหกรอยกู ใช้รัววุ่นกายเสื้อก็กันแล้ว พอวันหลังกูเกลียดกูกล่าวว่าไปแก้แค้นนะเหลือไปแก้แค้นเออไปถึงยืนอยู่ติดตรงนั้นเนี่ยกูไอ้เจ้า วันนี้พี่มาแก้แค้นแล้วกูกำวัน เมื่อเลือวันนั้นไอ้เจ้าของห้างแลยืนอยู่อ่ะ ตัวก็เจ้าของห้างเออวันนั้นกูแข้งนี่กูนึกว่าโรบุนบาครัน จีบเมียเผือนไม่ได้ต้องเออคุยบอกคนเราจีบเมียเผือนนั้นมันอันตรายถ้าจีบเมียเผือนจีบแม่ไม้ดีว่าอย่าปล้ำ จีบแม่ไม้เนี่ยตีตายมันตายเพื่อ ไม้ปัวมันไม้ปัวเนี่ยแต่บอกว้าวก็ลุยเออ คุยบอกให้ถ้าสมมติว่าเคยเป็นไม้ลูกสักคนนะในหมู่บ้านนะอ่าคุยบอกให้โบจีบลุยหมดเออ กำนันนั่นจีบ เออผู้ใหญ่ยาจีบอบตยองจีบ เออเนมก็จีบดวนได้ตายได้อย่างจีบว่ะ จีบเป้นี่ แล้วตึงครูจีบกำนันจีบอบตจีบแล้วกูแกล้งมึงกี่คนเดียนฮะ ถ้าจีบแม่ไม้กูแกล้งกี่คนถ้ามึงไปจีบกับกันเหล่าปืนกี่บอกไอ้แกที่คอยจองให้ยิง กูทำเลยที่ว่าปืนกี่บอก แต่ถ้าจีบเมียก็จีบเมียก็ระวังบอกเดียวแต่แต่บอกของพวกมันเลยได้ตายเลย บอกเดียวก็จริงแหละโตแต่บอกเดียวจุกกัน บอกจิบบอกดิบกับบอกเดียวจุกกันหน่อยเลย หัวสิบบอกดิบอันนี้กูถือว่าป้าเป็นตึงลงทุนต้านก็ได้กำไรแล้ว ทีนี้นายโตมาได้ครับ มึงนี่แจ้งว่าไปรักอยู่กับเมียไอ้ติง <laughs> หมดเบื่อเนื้อแล้ว ร้อยเปลี่ยนเบื่อง่ายมัน ไปเลยนะไอ้เต็งมาแล้วมันเดือดร้อนในโต๊ะมึงอ่ะไอ้เดือดร้อนเลยกูมันจะกูเก็บเรากูซ้อมดู <laughs> มันจะไม่ปัญหากูนั่น มันจะกูเก็บเราหรอกกูเก็บกูซ้อมกันดู มันจะไม่ซ้อม ซ้อมนั่นแหละต้องรู้จะปนานมันจะกูเก็บเราเรา แล้วไปแลกแกกูพัฒนาอย่างนี้เลยเมียไอ้เต็งควันนักจ้ำเจกูเจอควันปลอมไม่ใช่อย่าผมเจ็ดเจอยากกูปิดเต้าปิดเต้า กิ้วกิ้วตะกิ้วกิ้วกว่าไม่กินกินแล้วก็ไม่กิ้ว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 เลยติวดิวไอ้ร้อยลูกตอนดองอย่าแหนมอยากตกติวดิว คอยเนี่ยเด็ง กว่าบ้านแล้วมึงไปเลยว่างนี้ใส่เสื้อใส่แต่ส่วนใช่เดียว แหม่มใช่แต่ส่วนโอ้ ใส่เสื้อใส่เดียวแต่ใส่เกลือกส้นตึกเห็นไม่อยากส้นน้ำล่ะ เจ็ดไปไปเกือกจนตึกกันอย่างจัวแต่จนจุ้งนู้นในกูตามหมกครูตีงแล้ววันก่อนร้อยกูนึกว่าร้อยจง แม่ตามถึงปากกงเด็กตัวเหลือ ไม่ได้นายโตจีบเมียเปือนนั้นแต่ได้ ไม่ได้อันแต่ได้แล้วกว่าเลยผมพัฒนาเรียบร้อยแล้ว พัฒนากับ แล้วเมียเองอะใจแกไม่จีบอะ จีบทำไรเมียเองผมได้อยู่แล้วอะ แต่เอ็นไม่เอาเกไม่ขึ้นแล้ว เมียเองกันแหละ มันโล่แม่เอ้ยแม่นอนอยู่ในมุ้งนอนเอ้ยอยู่ ไอ้อันนั้นนั่งวกจริงอันว้า นอนหน่อยโยกหันนี่เหลือตาดไม่ติดจ้ะนี่ บ้ากันบ้าเมียตู้แล้วจัดมันปีจริง เบอร์ตั้งใจ เหนื่อยกับมัน เจอกางเกงในไอ้ผมตวงโบลแก่ตาย ในแล่ที่เออ อ้าว กางเกงในปีได้แก่ใกล้ออกมาตรงประราชแมนออก บ้ากันกว่าผ้า มันปี เลือดเจือเตาเต็ดได้เล่นแล้วอ๋อ เพราะนั้นไม่จำเล่นตามนัดลมเล่นตามอายุ เหมือนกันได้กับกงควักเต้ากระจุกควักเขียนกระจุก กับปอโตกแรงกว่าป้าถึงไม้น้ำกับเล่นรวยไรแล้วพอแล้วกูกัน
เจ้าผู้ใหญ่พูนเป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ มาก้าวกว้าวม่อมโปและก็ม่อมแม่ทั้งสองพระองค์ อ๋อนี่เป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้พระเจ้าครับ วันนี้ไม่ได้มาในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน แต่มาในฐานะตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ เพราะตอนนี้เกษตรกรชาวภาคใต้ลำบากนักลำบากมากพระเจ้าครับลำบากถึงขั้นที่เปลี่ยนชื่อแล้วเนาะ เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นเกษตรตายก่อน ทำไมตายก่อนอยู่ไม่ไหวแล้ว เปิดพ้นทางด้านการเกษตรราคาต่ำลงต่ำลงต่ำลง แต่สินค้าอุปโภคบริโภคในท้องตลาดทยอยกันขึ้นทยอยกันขึ้น นี่แหละแต่ว่าที่ห้าว่ารุงขึ้นแล้วลาวน้ำมัน ทั้งบางจากทั้งปตท ทุกอย่างขึ้นหมดสินค้าอุปโภคบริโภคแต่พืชผลทางด้านการเกษตรราคาต่ำลงต่ำลง โดยเฉพาะตอนนี้ราคายางพารา มีแนวโน้มว่าจะต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆเพราะเราชาวภาคใต้ถือว่ายางพารานี่ เป็นพืชเกษตรกรรมที่ทำให้คนใต้เรา ลืมตาอาปากได้เมื่อยางพาราราคาดี ลูกก็ได้เรียนสูงๆเวลายางราคาดี รถก็ได้ซื้อกระบะมั่งเกงมั่ง มากับมาเก อาหารก็ได้กินอุดมสมบูรณ์ตังก็ได้ป่าไปให้หม้อนวดป่าให้เมียน้อยป่าให้กิ๊กมั่ง แต่พอยางราคาลงเอาไม่ทัน ลูกก็มาเรียนต่อรถก็ตกหยุด หยุดแล้วกลับรถผมตกหยุดแล้วกลับ เมียน้อยก็ปวนเอานักร้องก็ปวนป้ากิ๊กกระชุน แต่ว่าคนตายโนก็พอได้เหมือน จะไม่ยางโลเก้าสิบบาทตอนนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เอา ปิดดนเอเชียแกกวนน้องงงอำเภอ จะอวดจังหวัดคอนปิดดนเอเชียแกน้องดีอำเภอนาบอนจังหวัดคอนไม่พอไปปิดแกบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ หยิกเจ้าหยิกเตียงหยิกกำ ไม่เอาโลเก้าสิบจะไม่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร พอทหารปฏิวัติรัฐประหารร่องโลลอยเงียบชี้ รุ่มนำหน้าหยิกแกง แสดงว่าบ้านเมืองลำบากลำบาก แล้วนักการเมืองได้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหมอ๋อจะแล่งเรื่องนักการเมืองมอปอ เนี่ยแต่ทหารในปฏิวัติเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมรอบรายงานสิบเจ็ดที่ผ่านมาก็เพราะนักการเมืองเพราะนักการเมืองยังไงล่ะผู้ใหญ่พูดเพราะเราให้เป็นนักการเมืองมันไปเป็นนักโกงเมือง ให้เป็นนักการเมืองไปเป็นนักกินเมือง อยู่บ้านเราตื้อพรหมวิหารที่ มันปอตานปองวัดใจเย้ยวะเมตตากรุณามุทิตาเบกา พอหนังจะป้าอยู่ตำเนียบเปลี่ยนปลามปน เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนจากพรหมวิหารที่เป็นพรหมสี พรหมินาสีคืออะไรเราไม่เคยได้ยินอย่าว่าแต่ม่อมโปโนลุงวีผู้ปาอิดนำไหว้พระทุกวันยังไม่รู้เลย แต่กล่าวกับม่อมไปตามผู้ใหญ่ปีพวกน้องเลียดผู้ใหญ่ปีบอกว่าพรหมินาสีก็พวกนักการเมืองจะเลี้ยวหนึ่งบาอำนาจ ช่องจอราดบังล่วงสามโลกหลงหลกนองที่ยกยองคนเลี้ยว ท่านว่ายังไง
โยมเฮ้อ คนเล่นหวยเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนั่งเศร้านะโยม
คนเล่นหวยเป็นอย่างนี้พระเจ้าค่ะ เช้าวุ่นวายหอสังเกตเล่วันหวยออกร้านน้ำจ้าล่าก็รถวงเล่าข้าว เราตักนกตรงตีเจอน้ำยางสด หนังเล่งแต่เรื่องหวยนี่ แต่คืนกูควันนี่น้ำนะว่ามีเช็ด <laughs> ผู้ใหญ่พี่ลวงเมื่อไปกลำเป็ดน้องเลียดนะว่าเป็ดกับมา ทำแกเลยเป็นหวยตั้งเปหวยเจ้า พอวันบ่ายบ่ายเขตีซี่เกเต้นตุบตับตุบตับของกูก็ตีขึ้นของมึงก็ตีออกพอตกตอนเย็นน้ำกับเปรต เคยตามกับใจแรงทำไมห้วยกินไม่ล่ะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนั่งเศร้าคนเล่นหวย แล้วไม่ได้เลยคนแต้วแต้วนี้ กราบต้นไม้ไหว้ต้นกรูดกูดต้นโนด พอพวกรวกน้อยแปลกๆหลักวนปลามาคุมหนังกราบกูกูกู ปลานูลกเหล็กปลานี่หนังเซกรูบึงบากะกันยัง ลำบากแล้วบ้านเมืองพระเจ้า และตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหาหมด และตรงกับคำทำนายที่ก็เคยทำนายไว้เลย คำทำนายนั้นก็ทำนายว่ายังไงก็ว่าจากนี้ไปบ้านนี้เมืองนี้พญาหงส์จะต้องลงน้อง หงส์ทองจะกลายเป็นกาเรือเพ่นจะกลายเป็นม้าพยัคฆาจะทิ้งเพลยหรือที่จะนี่ทำน้องนามจะง่ายไปปัตตวีจะกลายเป็นควายจะละเลยไม่มีปลาสกุณาเป็นสกุณีกุมารีเป็นกุมาราและกุมาราจะกลับกลายเป็นกุมารี เป็นจริงทุกอย่างส่วนรายละเอียดนั้นที่เป็นประพลือคอยว่ากันปีหน้าถ้ากรรมการวัดไซเยรับมาแล้วคอยลงรายละเอียดเพราะจะเล่นเม็ดปีหน้าไม่รู้แล้วมาเล่นเว้ย ทูลลาม่อมปอ ขอบใจมากที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง กลับไปบอกพี่น้องประชาชนเถอะนะขอให้ทุกคนรู้รักสามัคคีอย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งเสื้อแบ่งสีกันเลยสังคมใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผลแม้นบ้านเมืองย่อยยับอับจนประชาชนจะเป็นสุขได้อย่างไรคราวกระหม่อมจะนำประกาศดำรัสม่อมโผโอโอไก่ไก่ก้าวเสียงตามสายทูลลาพระเจ้าครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบไป อุตส่าห์เดินทางมาไกลขวัญและกำลังใจยอมจะมีเราใจค่ารถสักร้อยค่าข้าวสักร้อยมารับไปสินำมาเป็นพระมหากรุณาธิคุณทูลลาพระเจ้าข้างเอาขาดกลองดังช่องร้อยอูดีว่าเป็ดโชคดีสิไม่เหลานุ่มไม่มีตังใจเลยทำงานได้แต่ได้โปนเก็บจัด <laughs> อูดีว่าเป็ดโชคดีสิไม่เหลามีดังช่องร้อย เอากลับมาทำไมอีกแล้วผู้ใหญ่กล่าวกับม่อมสับสนสับสนเรื่องเส้นทางการเดินทางกลับไม่พระเจ้าครับและสับสนเรื่องอะไรสับสนใบรอยช่องใบนี้สับสนยังไงมารู้ใบน้ำการถอารู้ใบน้ำกาข้าวเจ็บอ้วมัวมาแล้วนี่ ใบไหนมันก็ได้ทั้งนั้นแหละโอ้โหไม่น่ามือเลยกราบทูลลาอีกครั้งพระเจ้าครับ